สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาพูดความรู้สึกของผมหลังจากที่ผมได้ดูหนัง Legend of the Guild หนังตัวใหม่ล่าสุดของ Monster Hunter นะครับที่ลงทาง Netflix ให้เราได้ดูกัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมีตัวของสปอยเลอร์อยู่ด้วยนะครับมีสปอยนิดหน่อยเกี่ยวกับตัวหนังนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูหนังเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ pause คลิปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับ ซึ่งความรู้สึกโดยรวมของผมนะครับหลังจากที่ดูหนัง Legend of the Guild จบแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเป็นหนังที่ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับในมุมมองของผู้เล่น Monster Hunter เป็นเรื่องที่ถ่ายทอด mechanic ของตัวเกมไปสู่ในหนังได้ดีมากนะครับแต่ว่าในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เคยเล่น Monster Hunter ตัวเกมมาเลยเนี่ยอาจจะงงๆนะครับว่าเขาต้องการจะถ่ายทอดอะไรให้เรานะครับมันค่อนข้างรวดเร็วไปหน่อย ตัวหนังเนี่ยจะยาวประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับห้าสิบ กว่านาทีเท่านั้นเองซึ่งด้วยเวลาที่จำกัดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าข้อมูลที่เขาถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันแพ็คไปหน่อยนะครับเรายังไม่ทันเข้าใจ mechanic ที่เขาบอกก่อนหน้านี้เลยเขามาบอกอันใหม่แล้วนะครับมันเร็วเกินไป และหนึ่งความรู้สึกของผมนะครับที่ผมรู้สึกเลยก็คือผมรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังดู cutscene ในเกมอยู่นะครับเหมือนกับเขาเอา cutscene ของเกม Monster Hunter ภาคหนึ่งมาตัดตัดเป็นช่วงๆแล้วเอามาต่อกันนะครับถ้าเราตัดตัวหนังออกเป็น part เป็น part นะครับทุกๆสิบนาทีอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่มาถึงจบตอนนึงปุ๊บอ่ะเราออกไปทำ quest นะครับแล้วกลับมาดู cutscene อีกอันนึงออกไปทำ quest นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นการถ่ายทอดออกมาได้ดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่ผมได้บอกไปว่าหนังมันถ่ายทอดข้อมูลออกมาได้ค่อนข้างรวดเร็วเร็วมากเลยนะครับมันแพ็คอัดแน่นไปหมดเลยซึ่งเรื่องราวของตัวหนังเนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นที่ฉากแรกนะครับที่เราอยู่บนเรือถ้าเพื่อนๆจำกันได้ก็คือฉากแรกของ Monster Hunter World ที่เรากำลังนั่งเรือมุ่งหน้าสู่เกาะหลักของเกม Monster Hunter World นะครับเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับเอเดนแล้วก็ Handler ของเรานะครับซึ่งเอเดนเนี่ยเขาคือตัวละครหลักของหนัง Legend of the Guild นะครับเอเดนชายผู้เคยถูกไฟฟาทาลิสเผาแล้วไม่ตายนะครับเขาเคยช่วยเราเอาไว้ครั้งหนึ่งนะครับในภาค World ซึ่งตัวหนังเนี่ยมันก็จะเริ่มขึ้นตรงนี้แหละตอนฉากแรกของภาค World นะครับระหว่างที่เรานั่งเรือไปที่เกาะเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องวัยเด็กของเขาให้เราฟังนะครับเกี่ยวกับการต่อสู้กับ Elder Dragon ตัวแรกลูนาสตาของเขานะครับตอนที่เขายังเด็ก ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องที่ตัวหนังถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับที่ผมรู้สึกว่าเออประมาณนี้แหละมันใช่ความเป็น Monster Hunter จริงๆนะครับเรื่องแรกก็คือทางฝั่งของ mechanic ของเกมนะครับที่เขาเอาไปใส่ไว้ในหนังมันจะมีฉากบางฉากนะครับที่เขาโชว์ mechanic ในเกมไปในหนังแล้วเขาถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีเลยยกตัวอย่างเช่นฉากที่ต่อสู้กับเดวิโจนะครับจะมีการ craft กระสุนพาราแล้วยิงใส่เดวิโจนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เคยเล่นเกม Monster Hunter มาก่อนเลยเพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่าทำไมอยู่ๆไอ้เจ้าเดวิโจเนี่ยมันติด paralysis ไปนะครับเพราะว่าเขาเอาเห็ดที่อยู่ที่หางของกาลาล่าเนี่ยมันเป็นเห็ดที่แบบมีเชื้อพาราอยู่นะครับมา craft กลายเป็นกระสุนปืนส่งไปให้ตัวที่ยิงปืนแล้วเขาก็ยิงทำให้เดวิโชติดชาไปนะครับอีกฉากหนึ่งก็คือ ตอนที่ Hunter คนที่เขาใช้พองแมลงนะครับใช้แมลงไปเก็บ buff ไปเก็บที่หน้าของลูนาสตานะครับก็เก็บได้มาเป็นสีแดงแล้วก็เพิ่มพลังให้กับทางฝั่งของผู้ใช้พองแมลงอันนี้ก็เป็น mechanic ในเกมเหมือนกันนะครับที่เขาถ่ายทอดออกมาได้ค่อนข้างดีและอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในหนังตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของ monster ครับผมแอนิเมชันของ monster ในหนังนะครับผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย movement ของเจ้า World Syndrome ตอนแรกครับฉากที่สู้กับเอเดนรวมไปถึง monster ทุกตัวเลยนะครับฉากที่ผมชอบที่สุดก็คือฉากที่เดวิโจโผล่ออกมานะครับต่อสู้กับคองกาลาล่าขนาดของ monster เทียบกับตัวละครในหนังเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีค่อนข้างสมจริงค่อนข้างสมสัดส่วนกับตัวหนังเลยนะครับไม่ได้ใหญ่เวอร์จนเกินไปเหมือนหนังภาคชนโรงนะครับแล้วลวดลายของตัว monster เนี่ยก็ค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ก็คือทางฝั่งของตัว Hunter เองนะครับทั้ง Action Movement ของตัว Hunter ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นการ render มาจาก Engine ที่ใช้จาก Capcom จริงๆนะครับอาจจะไม่ได้มีคนแสดงเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวของ Hunter เนี่ย Movement ของเขาไม่ค่อย smooth เหมือนกับคนปกติทั่วไปเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นการ render ขึ้นมาเลยนะครับไม่ได้ใช้คนแสดงแล้วมา render สาม ดี ทรี ดี อีกครั้งหนึ่งตรงเรื่อง mechanic ของตัวอาวุธก็เช่นกันนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมคิดว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับมีอาวุธหลายประเภทนะครับซึ่งเป็น mechanic หลักของเกมเนี่ยโชว์มาในตัวหนังนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับตัวอาวุธเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น Dual Blade เนี่ยมันจะมี Demon Mode ใช่ไหมครับเขาก็ไม่ได้ใช้ Demon Mode ให้เราดูนะครับเสียงตอนที่อาวุธกระทบกับตัว monster นะครับจริงๆเนี่ยเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับว่าเสียงเนี่ยมันต้อง perfect ต้อง impact นะครับแต่ว่าในหนังเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างแย่นะครับมันแค่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เชื่อชั่วอะไรประมาณนี้นะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างไม่ดีในตัวหนังหรือว่าค่อนข้างแย่เลยก็ได้นะครับก็คือเรื่องของดราม่าในหนังนะครับจริงๆแล้วในหนังเนี่ยมี hunter ตายไปถึงสองคนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวละครในหนังเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกเสียดายเสียใจอะไรเลยนะครับที่คนสองคนต้องตายไปก็นั่นแหละอาจจะเป็นเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างผู้ดูนะครับแล้วก็ตัวละครไม่ได้ develop ขึ้นมานะครับไม่รู้ว่าคนนี้มีความสำคัญมากขนาดไหนนะครับอยู่ๆเขาก็ตายไปแล้วก็ตัดจบไปนะครับมันทำให้รู้สึกว่าอ้าวแค่นี้เหรอแค่นี้ปุ๊บตายเลยเหรอแล้วก็ตัดจบไปเลยนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแหละตัวหนังมันเร็วเกินไปนะครับมันไม่มีการ develop ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ดูกับตัวละครขึ้นมาก่อนนะครับเราเลยไม่ได้รู้สึก impact อะไร แต่โดยรวมสุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าเป็นหนังที่ดีนะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าเขาจะทำเป็นซีรีส์ของ Monster Hunter ออกมานะครับซึ่งตอนแรกผมคิดว่าหนังที่เขาจะทำออกมาเนี่ยมันเป็นซีรีส์นะครับ <laughs> สุดท้ายแล้วก็ออกมาเป็นหนังตอนเดียวถ้าเขาทำออกมาเป็นซีรีส์ได้เนี่ยมีการ develop ตั้งแต่แรกนะครับว่า เป็น hunter ฝึกหัดไปตี monster ตัวที่เก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆจนถึง Elder Dragon ตอนสุดท้ายอะไรประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกมาในรูปแบบที่ดีกว่านี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟน Monster Hunter อยู่แล้วนะครับเคยเล่นเกม Monster Hunter ก็อาจจะสนุกกับการดูหนังเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันจะมี mechanic ของตัวเกมหลายๆอย่างเลยนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเราเคยทำแบบนี้แล้วในเกมนะครับเราเคย craft กระสุน Paralysis นะครับเราเคยสร้าง Dragonator มาก่อนเราเคยใช้ดาบโล่เราเคยเห็นนู่นเห็นนี่ในเกมมาแล้วนะครับโจ๊กในเกมก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมชอบเจ้า Nox มากเลยเจ้าน้องแมวตัวสีดำนะครับเออสำหรับผมมันดูเป็นอะไรที่ดูสนุกที่สุดแล้วนะสุดท้ายนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับความคิดเห็นของผมและความรู้สึกของผมเกี่ยวกับตัวหนังนะครับก็สนุกดีนะครับไม่ได้ดูแล้วรู้สึกเสียเวลานะครับห้าสิบนาทีก็ไม่ได้นานเลยก็ถือว่าคุ้มนะครับเสียเวลาห้าสิบนาทีดูหนังออกมาก็สนุกดีนะครับอยากให้เขาทำต่อนะครับแต่ว่านั่นแหละถ้าเขาทำต่อได้ในรูปแบบที่ถ่ายทอดออกมาได้ดีกว่านี้ผมคิดว่าตัวหนังมันน่าจะดีกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับไม่ได้รู้สึกเหมือนกับดู cutscene ในเกมมากจนเกินไปสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันดูก็ได้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับหนัง Legend of the Guild บ้างนะครับมีตรงไหนที่ชอบมีตรงไหนที่ไม่ชอบบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์ไว้ก็ได้เผื่อทาง Capcom เขามาอ่านนะครับก็เขาอาจจะนำไปพัฒนาทำหนังภาคต่อไปของเขาก็เป็นไปได้นะครับโอเคสุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับกับช่อง mattmass แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Monster Hunter วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ